แค่ทำ ขับรถแข่งด้วยสร้างรถแข่งด้วย
และปัจจุบันนี้
ก็ ก็เที่ยวไปด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการรอบแดนสยามขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ผมไปพบโดยบังเอิญ ในขณะที่ผมกำลังเดินบันทึกวิดีโออินเสิร์ตรายการ ที่วัดเขากรวดมหาพุทธารามจังหวัดราชบุรี พบรถตู้สีดำกำลังขับเข้ามาในบริเวณวัด มีสัมภาระยึดติดอยู่รอบคัน เป็นที่น่าสนใจและแปลกใจสำหรับผม ผมจึงได้เข้าไปพูดคุยและขออนุญาตสอบถามที่มาที่ไปของรถคันนี้ และได้ทราบชื่อภายหลังว่าท่านเจ้าของรถคันนี้ที่ผมไปพูดคุยด้วยนั้นก็คือคุณอมร ดลพนิตครับ
ตะเวนทั่วประเทศไทยเลย
เที่ยวมาตั้งเด็กๆ
โอ้เหรอฮะ เอ่อขอโทษทีอย่าหาเวลารับเราล้วงเลยเนาะแต่ก็คือที่สามารถทำอย่างนี้ได้ก็ต้องอาจจะมีทุนส่วนหนึ่งนะผมว่านะ ก็ ใช้วิถีชีวิตอยู่ยังไงฮะขอโทษทีนะคือหมายถึงว่าในค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเงี้ยขอโทษนะฮะ
ก็ ก็เงินเก็บไว้ที่ ตอน รุ่นๆเนี่ยทำงาน
ครับครับ
หยุด ไม่ทำทำงานมาสามสิบปีแล้ว
อ๋อ
ก็ กินเงินเก่า
มีเงินเก่าอ๋อ
<laughs>
ก็
แค่ทำ ขับรถแข่งด้วยสร้างรถแข่งด้วย
อ๋อหมายหมายหมายว่าเมื่อเมื่ออดีตนั้น
ใช่
อ๋อละครับ อืม
ก็เปิด เฟซบุ๊ก ได้เออบ้านหวานหวานนะ
ครับบ้าน
สวนผึ้ง
หวานหวานครับ
นะ เจอ
ซึ่งปกติแล้วถิ่นเกิดบ้านเกิดก็คือกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพนะ
อืม
ย้ายไปอยู่บางใหญ่
แล้ว ย้ายอยู่บางใหญ่แล้วปัจจุบันนี่
ก็ ก็เที่ยวไปด้วย
เที่ยวไปเรื่อยแต่ว่าบ้านบางใหญ่ก็ยังอยู่
ยังอยู่
โอ้ยังอยู่อืมครับ ขอโทษถ้ามีครอบครัวหรือมี
มีลูกสามคน
โอ้มีลูกสามคนครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
ไป ไปเมืองนอกคนหนึ่งครับคนโต
อืม
อยู่ อเมริกาก็ยี่ยี่สิบปีแล้วไม่กลับละ
โอ้ครับครับ
คน ของ คนของอเมริกา
โอ้เยี่ยมเลย ปกติผมเองก็ทำงานประจำ
อืม
แต่เกษียณมาแล้ว
ครับ
เกษียณมาแล้วก็ออกมา ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงด้วยอะไรด้วยแต่ว่าถามว่ามันทำหลายๆอย่างมันไม่ไม่ไม่สุดหรอกฮะมันไม่ไม่โดดเด่นแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม
เพื่อความสุขและสุดท้ายพอผมเกษียณออกมาแล้วผมก็มาทำรายการรอบแดนสยามก็ทำอะไรทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วมาเจออย่างนี้มันมีความรู้สึกว่า ผมเข้าใจนะ
ครับ
ผมเจอรถคันนี้ผมเข้าใจเลย
อืม
ว่าคืออะไร นี่ผมก็เลยถึงผมสนใจมากผมก็จะขออนุญาตนะ
ครับ
เอาภาพที่ถ่ายเนี่ยนะก็อาจจะไปลงเพื่ออาจจะแชร์เพื่อเป็น
ครับ ได้ได้ มีห้องน้ำ
วิทยาทานความรู้
มีอะไรทุกอย่าง
อ๋อมีห้องน้ำด้วย
บ้านนะ ครับ
โอ้
เหมือนบ้านอะ
นี่ก็เหมือนบ้านเลยอ๋อมีพัดลมมี
ครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ
ทุกอย่าง
ตู้เย็น
อ๋อนี่ตู้เย็นใช่ไหมนี่ตู้เย็น
ไอ้ เอ่อ อะไร ไมโครเวฟ อะไรเงี้ย ปิ้งขนมปัง
โอ้มีไมโครเวฟ
อา
โอ้โอเคครับ อืม บ้านจริงๆเลยเนี่ยคือบ้านเคลื่อนที่นั่นแหละ
ครับ บ้าน ท ทั่วประเทศ <laughs>
บ้านเคลื่อนที่ไปทั่วประเทศ
อา
ถูกกฎหมายด้วยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายไม่ไม่หมายผมว่าหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรอ่ะหรือหรือเรื่องการรถเนี่ยรถไม่ผิดกฎหมายอ่าเราไม่ทำอะไรผิด
ครับ ครับ
มันถูกต้องตามกฎหมายหมดของกฎจราจรนะหมายถึงว่ากฎจราจรนะอืม ผมขออนุญาตนะโอ้มีทุกอย่างเลย
ก็นมผึ้ง <chuckles>
อืม มีน้ำผึ้ง สุขภาพแข็งแรงดีนะครับขอโทษเดี๋ยวผมดูแล้วดูภายนอกแล้วดูแข็งแรงดีดูหน้าตาสดใสผมคิดว่ามีความสุขนี่คือ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นี่คือยาบำรุงกำลังที่สำคัญที่สุดคือความสุขนี่แหละฮะใช่ไหม
เกิดปี เก้าสอง
ปีเก้าสอง
สองสี่เก้าสอง
โอ้สองสี่เก้าสอง เยี่ยมมากๆเลยฮะ ผมถือว่า อันนี้ส่วนตัวผมเลยนะ ผมคิดว่าผมมีบุญนะที่ได้เจอ
ขอบคุณนะ
คือผมผมชอบอิสระ
คือผม ผมชื่อเออะ
เอาคุณเอครับ
ชื่อจริง ๆ อมร ดลพนิต ดลพนิต
อ่า
อมร ดลพนิต
ดลพนิต
อืม
คุณอมรดลพนิตอ่าครับ
อา
เดี๋ยวจะ
สร้างรถแข่งอายุ สิบเก้า ปี คนแรกในประเทศไทย
โอ้ โอ้
ครับ
โอ้ยประวัตินี่คิดว่าผมจะไป search หาได้แน่นอนไม่ไม่ไม่
ครับ
ไม่หายแน่นอนนะครับ ในระดับ
เฟซบุ๊กอะ
นี้แล้ว อ่า
นะ บ้าน หวานหวาน เจ
ครับ บ้านหวานหวาน จะต้องมีความรู้ด้วยอิเล็กทรอนิกส์นี่ นี่ถ้าไม่มีความรู้ทำไม่ได้ไปจ้างคนอื่นทำไม่ไม่ถูกใจ
ใช้แผงโซลาร์เซลล์
ครับ ยอดนะ
ก็ เอ่อ ก็ ราชบุรีก็เอ่อสวนผึ้ง
โอ้สร้างเองเลยสร้างสร้างสร้างแบบ
ก็ สร้างเองออกแบบเอง
โอ้
ก็ บางใหญ่ก็สร้างเอง
โหอย่างนี้ต้องอยากจะเห็นจังเลยนะคือคือผมว่าใจอารมณ์คนที่มีความสามารถในการสร้างนี่จะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนผมเชื่อ หนึ่ง รูปแบบสองสิ่งอำนวยความสะดวก ผมเชื่อได้เลยว่าไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่เหมือน <laughs> ผมจินตนาการไว้อย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนย่าต่าย โอ้
เปิดได้นะเนี่ยครับ
ย อ๋อนี่เปิดได้ บ้านเคลื่อนที่หลวงพ่อ บ้านเคลื่อนที่เลยมีทุกอย่างในเนี้ย มีห้องนอนห้องน้ำมีทุกอย่างในนี้หมดเลย ห้องครัว โอ้นี่ไง
นานๆที
นี่ไง
สร้างเองทั้งหมด
โอ้
เอาโต๊ะแข่ง
โห
แข่ง
นี่เห็นภาพพจน์ตั้งแต่อดีต
สร้างรถตั้งแต่อายุสิบเก้า
สร้างรถตั้งแต่อายุสิบเก้าสร้างรถแข่ง
ฮะ รถ
โอ้
รถ
นี่ครับ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม
บ้าน หวานหวานนะ
บ้าน หวานหวานโอ้
ก็บ้านนี้สร้างเอง
ครับ
ครับ บ้านบางใหญ่
พอบ้านที่บางใหญ่โอ้
อ่าสามไร่
ที่เท่าไหร่กี่ไร่
สามไร่
โอ้โห
รถ
โอ
รถ้ผม รถนอนมีห้าคัน
คนละครับ โอ้ไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะครับเนี่ย ใครมาก็ต้องมอง
ครับ อันนี้ก็มาหมดแล้ว
อ๋อ โอ้ ผมเคยเห็นแต่ฝรั่ง ฝรั่งมันทำรถนอน
ในจอยช้าง
เออช้างโอเค
เอ๊ะ
อ่า มีกระทะมีอะไรเนี่ยทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ พร้อมใช้พร้อมเดินทางพร้อมทุกอย่างเลยฮะ
ก็ไปไล่มาก็ไปทำ ไล่อะไร
อืม มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
จานหา พวกพวกครัวอะไรเนี่ย
โอ้เครื่องครัว
อืม อ่า
อย่าง
ไม่ใช่
มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งจักรยานนะครับ
อ่า
เนี่ย จอด ครับโอ้ นี่ก็โซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ ครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ คนเรานะจะต้องมีเครื่องอุปโภคบริโภคและเครื่อง หุ้งนุ่งห่มนะครับนะแต่ผมจะถ่ายเห็นเฉพาะตรงนี้นะครับ ที่ตากผ้าอยู่หมดครบถ้วนกระบวนความข้างบนหลังคา ทุกส่วนของรถนี่นะฮะทุกส่วนของรถนี่ฮะใช้ประโยชน์ได้หมดเลยฮะเป็นพื้นที่ดีใช้สอยได้ทุกอย่างเลยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
อันนี้ ดีไซน์เป็นบันได
อ๋อดีไซน์โอ้โห
นั่งเล่นได้นั่งเล่นได้
ดีไซน์เป็นบันไดครับ นี่ดีไซน์เป็นบันไดครับ ดีไซน์เป็นบันไดขึ้นไปบนหลังคาไปนั่งเล่นได้ตรงนี้เป็นเก้าอี้นั่งเล่นชมวิวได้เลยฮะ เที่ยวมอนโอเคครับ มีปลั๊กไฟนอกรถทุกอย่างเลยฮะมีปลั๊กไฟทุกอย่างเลย โอ้ นี่เป็นผ้าม่าน
มันลกหน่อย
โอ้
มันลกหน่อย
นี่ไง มีกล้องติดรถด้วยกล้อง ทันสมัยครับ ถึงเป็นรถที่มีอายุการใช้งานมาหลายปี แต่ว่าอุปกรณ์ในรถเนี่ยทันสมัยมากเลยฮะ ทันสมัยทุกอย่างเลยฮะ นะครับ เนี่ยการเดินสายไฟออกนอกรถเนี่ย เดินมาเพื่อมา รับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะไปใช้จ่ายในรถมีปลั๊กไฟ
คนเราเกิดมานั้นมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มีความเป็นอยู่ที่ดีมีแต่ความสุข บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนต้องหาเช้ากินค่ำ มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีจะกิน ต้องดิ้นรนต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารเพื่อดำรงชีวิตที่ไม่เคยรู้เลยว่าความสุขนั้นเป็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทุกคนต้องขวนขวายหาเงิน เพื่อให้ได้เงินมากๆเพื่อสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง เพื่อสุดท้ายนั้นจะได้มีความสุข แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ เพราะความสุขของบางคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนร่ำรวย เพราะความสุขนั้นมันอยู่ที่ใจ การเข้าใจตัวเองต่างหากเท่านั้นที่จะมีความสุขได้ครับ รายการรอบแดนสยาม ขอขอบคุณคุณอมร ดลพนิตที่กรุณาเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้ฟังและอนุญาตให้รายการรอบแดนสยามนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักรถบ้าน หวานหวาน และรู้จักนักประดิษฐ์คิดสร้างรถแข่งคนแรกของประเทศไทย ที่มีอายุเพียง สิบเก้า ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นก็คือคุณอมร ดลพนิตนี่เองครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามชม กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รายการของเราได้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอในตอนต่อๆไปครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ผม Pattana Pissorah ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ